9 มัจจุมาร ตอนมรสุมตั้งเค้า เวลาเช่นสายน้ำบุปผาเบ่งบาน บุปผาโรยรา ในสุดผ่านไปหนึ่งปี หนึ่งปีมานี้ปรากฏดารุณีนางหนึ่ง จมอยู่ท่ามกลางทะเลทุกข์ จิตใจเคลือบคลุมด้วยเงาทะมึนชั้นหนึ่ง อูห่วมบนเกาะร้างกลางทะเลไหนเลยทราบว่าอาวเอี้ยงเง็กครุ่นคิดคะนึงถึงอยู่ทุกลมหายใจ คราก่อนนางถูกอาวเอี้ยงจื้อชิวผู้เป็นบิดาพรากจากอูห่วม กลับสำนักเตรียมฉาง หลังจากนั้นมีข่าวล่ำลือว่าอูห่วมเสียชีวิตแล้ว การปรากฏของอูห่วมเฉกเช่นดาวประกายพฤกษ์สุกใสดวงหนึ่ง แต่แล้วดับวูบไป ตอนแรกอาวเอี้ยงเง็กไม่เชื่อถือ แต่กาลเวลายิ่งมายิ่งพิสูจน์คำร่ำลือ ในวงนักเลงปราศจากร่องรอยอูห่วมอีก ดังนั้นอาวเอี้ยงเง็กแปรเปลี่ยนเป็นหม่นหมอง ตรมตรอม กักตัวเองอยู่ในห้องเพียงลำพัง นางหวนรำลึกถึงเหตุการณ์ที่อยู่ร่วมกับอูห่วม นับแต่อูห่วมยื่นมือช่วยเหลือนาง รอดพ้นจากการไล่ล่าของบริวารพรรคสุดสูง และทั้งสองส่อหาร่องรอยรถม้าร่วมกัน ผ่านแววเสียงฝีเท้ากระทบโสตประตูห้องถูกเคาะเบาๆสองครา อาวเอี้ยงเง็กงงงานวูบจึงกล่าว เข้ามาเถอะ พอเงยหน้าขึ้นเห็นบุรุษหนุ่มชุดรัดกุมผู้หนึ่งผลักประตูเข้ามา บุรุษหนุ่มนี้เป็นศิษย์ของอาวเอี้ยงชื่อชิวมีศักดิ์เป็นสื่อเหียศิษย์ผู้พี่ ของนางนามเจียงเตี้ยง เจียงเตี้ยงพอเข้าห้องมาเห็นดวงตานางเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำจุกคิดว่านางครุ่นคิดถึงเรื่องราวใดอีก นางกำลังครุ่นคิดถึงอู่ห่วมอีก แม้นึกได้เช่นนั้นแซ่ไปไม่ทราบกล่าวว่า สือม่วยทิวทัศน์เบื้องนอกงดงามยิ่งท่านไฉนจับเจ้าภายในห้องไม่ออกไปท่องเล่นหรือ อาวเอี้ยงเงกล่าวเสียงอ้อยอิง มิทราบเพราะเหตุใดข้าเจ้ารู้สึกเกียจคร้านไม่คิดเคลื่อนไหว ข้าเจ้าบอกเล่าเรื่องแปลกใหม่แก่ท่านประการหนึ่งคิดดีหรือไม่ เรื่องแปลกใหม่อันใด เจงเตี้ยงกล่าวว่า มีอาคันตุกะสามท่านรุดมาผู้พานซื้อแปะท่านทราบหรือไม่ มิทราบเป็นสามท่านใด หนึ่งเป็นเจียหุนจีนแห่งง้อใบรุดมาในฐานะผู้แทนพรรคยาจก หนึ่งเป็นเต็กเฮาแห่งสำนักแชเซีย อีกผู้หนึ่งเป็นเซียวแชหงแห่งสำนักมิงซัว อาวิ่งเอ็กส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า ทั้งสามชักชวนกันมาหรือในวงนักเลงเกิดเรื่องอย่างใด ถูกแล้ววงนักเลงตอนนี้ปั่นป่วนแทบถล่มทลาย พวกเราทางด้านนี้กลับไม่ทราบเรื่อง อาวเอี้ยงเง็กถูกกระตุ้นจนบังเกิดความกระตือรือร้นสนใจขึ้นถามว่า ที่แท้เกิดเรื่องอันใดหรือ สี่หัวหน้ากองพักยาจกถูกทำร้ายแก่ชีวิต หัวหน้ากองพักยาจก เอ็กตงเจ้าสำนักมิงสัวห้างเจียวอึ้งล้วนรับบาดเจ็บสาหัสเจ้าสำนักแชเซียที่มิ่นพั่วพัว นางเท่าหน้าเป็น ถูกกำหนดให้อัตวินิบาตกรรมในวันขึ้น15ค่ำเดือน10ไม่เช่นนั้นจะเข็นฆ่าศิษย์สำนักแชเสียจนหมดสิ้น อาวเอียงเง็กตื่นเต้นตระหนกยิ่งร่ำร้องว่า มีเรื่องเช่นนี้เป็นผู้ใดบังอาจกล้าปานนี้ เจงเตี้ยงกล่าวว่า เมื่อวันขึ้น3ค่ำเดือน8พระกยาจกจัดพิธีประจำปีปรากฏผู้คุมหน้าสวมชุดไว้ทุกผู้หนึ่งก็เร่งรุดมาถึง หัวหน้ากองพระกยาจกทั้งสี่จึงรายล้อมเข้าหาตวาดถามสาเหตุที่มันแต่งกายเช่นนั้น ผู้คลุมหน้านั้นบอกว่ารอสักครู่ปังจูหัวหน้าพรรค พวกเจ้าและพวกจะทราบสาเหตุ แต่พวกเจ้าทั้งสี่ไม่อาจทราบได้ กล่าวจบคำก็ลงมือปิดชีวิตหัวหน้ากองทั้งสี่โดยพร้อมเพรียง อาวเอี้ยงเง็กร้องโพกว่า หัวหน้ากองพระกยาจกทั้งสี่ล้วนมีฝีมือเด่นล้ำนับเป็นชนชั้นยอดฝีมือไฉนถูกปิดชีวิตโดยพร้อมเพรียงหรือ บอกไปยากยิ่งจะเชื่อถือแต่ยังมีเรื่องประหลาดพิสดารติดตามมา เจ้าสำนักมิงซัวเป็นสายสนิทกับหัวหน้าพรรคกยาจกประจวบกับอยู่ที่นั้นพากันเสนอหน้าออกประมือกับผู้คุมหน้านั้น สุดท้ายล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าสำนักมิงซัวถูกทำร้ายพิการฟังว่าจนบัดนี้ยังไม่อาจเคลื่อนไหว อาวเอี้ยงเง็กแตกตื่นตระหนกยิ่งควรทราบว่าเจ้าสำนักเป็นบุคคลรุ่นเดียวกับบิดานาง วิชาเทียนล้อโปท่าเท้าดาดาด เทียนเจงเจี้ยฝ่ามือดาวเหนือเทียนซุ้งเกี่ยม กระบี่ขับฟ้าล้วนมีชื่อเสียงเรื่องหรือทั่วบูลิม ด้วยพลังฝีมือของมันผนึกกำลังกับหัวหน้าพรรคยาจกเอ็กตงยังถูกผู้คุมหน้าทำร้ายบาดเจ็บสาหัส นับเป็นเรื่องคาดคิดไม่ถึงจริงๆผู้คุมหน้านี้ที่แท้เป็นใคร ได้ยินเจงเตี้ยงเล่าสืบต่อ ผู้คุมหน้าหลังจากทำร้ายเจ้าสำนักงอไปและหัวหน้าพรรคยาจก ก็แหงนหน้าส่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าเอ็กโตหากเจ้าคิดล้างแค้นวันขึ้น15ค่ำเดือน10ให้รุดสู่เขาแชเซีย วาจาสุดท้ายหลุดจากปากร่างก็อยู่ห่างลี้เสร็จศิษย์พระกยาจกไหนเลยติดตามทัน เอาเอี้ยงเง็กระบายลมหายใจกล่าวว่า หรือจะปล่อยให้มันจากไปในลักษณะนี้ ตอนนั้นพระกยาจกได้แต่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเห็นหัวหน้ากองทั้งสี่ร่างแข็งทื่อใบหน้าเคลือบคลุมด้วยแววสีม่วงชั้นหนึ่งหัวหน้าพระกยาจกจึงสั่งเลิกล้มพิธีส่งคนแจ้งต่อเจ้าสำนักแชเสียบอกว่าปรมาจารย์ เอาอีเง็กไม่รอรับฟังจบความร่ำร้องว่า ปรมาจารย์โคมแดง เป็นมันเองทอดถอนใจแล้วเอ่ยสืบต่อ1 ปีมานี้ก้าวมัจจุมารสาบสูญจากวงนักเลงคิดไม่ถึงปรมาจารย์โคมแดงจะปรากฏกายขึ้น ก่อกวนพิธีพักการยาจก บางทีมันกริ่งเกรงว่ามีคนจดจำโฉมหน้าแท้จริงของมันจึงหลบหนีไปก่อนจึงคลุมหน้ามา อาวเอี้ยงเง็กพอฟังว่าปรมาจารย์คมแดงปรากฏกายออกทำร้ายคน ยามแตกตื่นตระหนกต้องประวัตินึกถึงอู่ห่วม นางคำนึงในใจ ฟังว่าอู่ห่วมออกทะเลพร้อมกับปรมาจารย์คมแดงอู่ห่วมเสียชีวิตกลางทะเล จอมมานี้กลับมีชีวิตรอดกลับมา ขบคิดถึงตอนนี้บังเกิดความหดหู่เหลือประมาณ คิดร่ำไห้กลับไร้น้ำตา เจงเตี้ยถามโพล่งว่า ซือม่วยท่านเป็นไรแล้ว มันผูกพันรักมั่นต่อซือม่วย แต่จิตใจเอาเอี้ยงเง็กจดจ่ออยู่กับอูห่วม วันเวลาที่ผ่านมาเพียงสนิทสนมกับมันฉันพี่น้องเท่านั้น เอาเอี้ยงเง็กเช็ดกล้ามน้ำตากล่าวว่า ข้าเจ้าพอฟังรู้สึกลำบากยากใจบัดนี้ดีขึ้นแล้วท่านบอกเล่าสืบต่อเถอะ เจงเตี้ยงแม้ระแวงสงสัยแต่ไม่บ่งบอกจากปาก หยุดเล็กน้อยจึงเล่าว่า หัวหน้าพรรคยาจกเพิ่งส่งคนเดินทางถึงเมืองแชเซีย ปรมาจารย์คมแดงก็ล่วงหน้าถึงสำนักแชเซียลักพาตัวหลานชายของนางเฒ่าหน้าเป็นทั้งสองคนไป กำหนดให้นางอัตวินิบาตกรรมในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 10มันกล่าวอย่างจริงจัง ปรมาจารย์คมแดงปรากฏออกสู่วงนักเลงครานี้แสดงว่าจัดการสำนักแชเซียเป็นอันดับแรก เนื่องเพราะหัวหน้าพรรคยาจกเป็นตี้ตีน้องชาย นางเฒ่าหน้าเป็นจึงประสบเพศภัยด้วย เอาเอี้ยงเง็กถามว่า เจียหุนจีนและพวกทั้งสามร่วมทางมาคงคิดขอความช่วยเหลือจากสำนักเรากระมัง พวกมันไม่เพียงขอความช่วยเหลือจากสำนักเตรียมช้างเราทั้งยังส่งคนไปทุกค่ายสำนัก ควรทราบว่าพรรคยาจกและสำนักแชเซีย ล้วนเป็นค่ายสำนักใหญ่ในวงนักเลงมีส่วนสัมพันธ์กับทุกค่ายสำนัก ครานี้ปรมาจารย์คมแดงเท่ากับท้าทายต่อบุริมทางแผ่นดิน เอาเอี้ยงเง็กถามว่า บิดาตกลงใจแล้วหรือไม่ พวกท่านกำลังหารือที่ด้านหน้า ข้าพเจ้าจะออกไปรับฟังด้วย เจงเตี้ยงชมดูสีหน้าพุ่งพล่าของนางทางหนึ่งปิติยินดีทางหนึ่งกังวล มันปิติยินดีที่เอาเอี้ยงเง็กนับแต่ทราบข่าวการตายของอู่ห่วม ปราศจากความกระตือรือร้นสนใจต่อทุกเรื่องราว บัดนี้ห่วงใยกังวลต่อเรื่องพรรคยาจกป่านนี้ นับเป็นท่าทีที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อนในรอบปีนี้ มันครุ่นคิดขึ้น อาบางทีเรื่องนี้สามารถหันเหความคิดคำนึงถึงอู่ห่วมของนาง เรื่องที่มันวิตกกังวลคือ นางอาจเดินทางสู่ภูเขาแชเซีย พาตัวเข้าสู่วังวนครานี้ อาวเอี้ยงเง็กเมื่อมารู้ถึงหน้าห้องโถงนานาเห็นบิดาอาวเอี้ยงจื้อฉิวมารดาปังเอง กำลังสนทนากับแขกเรือสามคน อาวเอี้ยงจื้อฉิวหน้าเกร่งเครียดเย็นชาสีหน้าหมกมุ่นกังวลยิ่ง อาวเอี้ยงเง็กและเจงเตี้ยงพอสาวเท้าเข้าห้องโถงได้ยินปังเองกล่าวว่า พวกท่านวางใจสำนักท่านเมื่อเกิดเรื่องพวกเราย่อมไม่นิ่งดูดาย เบือนหน้ามากล่าวว่า ท่านตราเตรียมนำผู้ใดร่วมทางด้วยหรือ วาจานี้กล่าวกับผู้เป็นสามี อาวเอี้ยงจื้อฉิวไม่ทันตอบคำอาวเอี้ยงเง็กชิงกล่าวว่า บิดาข้าเจ้าขอร่วมทางด้วย ปังเองโผศีรษะกล่าวว่า ยากนักที่เจ้าบังเกิดความกระตือรือร้นสนใจมารดาจะนำเจ้าไปเปิดหูเปิดตาด้วย นางเห็นว่าต่อให้เสี่ยงอันตรายบ้างยังประเสริฐเลิศกว่าปล่อยให้ธิดาจับเจ้าอยู่ภายในบ้าน ดังนั้นจึงสนับสนุนก่อน อาวเอี้ยงจื้อฉิวกวาดตาไปยังเจียหุ้นจินและพวกทั้งสามกล่าวว่า เราสองสามีภรรยาจะเดินทางสู่ภูเขาแชเซีย เจียหุ้นจินยินดียิ่งกล่าวว่า อย่างนั้นพวกเราจะล่วงหน้ากลับไปรายงานให้เจ้าสำนักแชเซียเตรียมการต้อนรับ สามท่านร้อนแรงจากแดนไกล ยังคงรับประทานอาหารสักมื้อค้างแรมหนึ่งคืนค่อยกลับไป เจียหุ้นจินและพวกร้อนรุ่มใกล้กลับไปรายงานเพียงรับประทานอาหารมื้อหนึ่งจากนั้นอำลาลงจากเขา อาวเอี้ยงจื้อฉิวหลังจากส่งอาคันตุกะก็สั่งธิดาฝึกซ้อมเพลงกระบี่ตราเตรียมรับเหตุแปรเปลี่ยน อาวเอี้ยงเง้งและเจงเตี้ยงใช้เวลา2 วันซ้อมทบทวนวิชาฝีมือที่ร่ำเรียนมา เช้าวันที่3อาวเอี้ยงจื้อฉิวสองสามีภรรยาจึงนำธิดาและศิษย์ออกเดินทาง จากภูเขาเตรียมฉางซึ่งสำนักแชเซียเป็นระยะทางยาวไกล ตลอดไหลทางรับทราบข่าวคราวเกี่ยวกับปรมาจารย์คมแดงมากหลายดีที่ไม่พบผ่านเหตุไม่คาดหมายใด วันขึ้น13ค่ำเดือน10เร่งรุดถึงภูเขาแชเซียห่างจากกำหนดนัด2 วัน เจ้าสำนักแชเซียนางเท่าหน้าเป็นนำบุตรหลานและศิษย์ในสังกัดออกต้อนรับหัวหน้าพรรคยาจกเอ็กโตงเท้าซ้ายกระเพกเล็กน้อยยันไม้เท้าด้ามหนึ่งติดตามอยู่ด้านหลังเจ้เจ๊ด้วย อาวเอี้ยงจื้อฉิวปฏิสันถานกับนางเท่าหน้าเป็นหลายคำ จากนั้นกล่าวถามหัวหน้าพรรคยาจกว่า หวังว่าปังจูถูกมารเท่าทำร้ายคาดว่าทุเลาแล้วกระมัง ยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยสืบต่อ หากแม้ความเย็นภายในกายยังขจัดไม่หมดสิ้นยาเม็ดเพ่งเล้งตังยาเม็ดมรกตศักดิ์สิทธิ์ของสำนักเรามีประสิทธิภาพขจัดพิษคุณไสยต่างๆปังจูสามารถทดสอบดู มันทราบว่าหัวหน้าพรรคยาจก นิสัยเปิดเผยจึงกล้าถามไถ่ตรงๆหัวหน้าพรรคยาจกฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ขอบคุณท่านเจ้าสำนักห่วงใยกังวลขอท่านเท่านอกจากรับบาดเจ็บที่ชีพจรขาซ้าย อาการบอบช้ำนับว่าทุเลาแล้วลมปราณพยายมของมารเท่าร้ายกาจยิ่ง เราเพียงถูกมันป่าใส่คราหนึ่งต้องนอนกับเตียง3 วันจึงสามารถลุกขึ้น หยุดเล็กน้อยจึงกล่าว ตอนนี้นับว่าขจัดพลังความเย็นหมดสิ้นแล้วท่านเจ้าสำนักหากพกยาเม็ดมรกตศักดิ์สิทธิ์ติดตัวโปรดกำนันแก่เจ้าสำนักห้างสัก2 เม็ด เจ้าสำนักแซ่ห้างที่ว่าหมายถึงเจ้าสำนักมิงสัว ห้างเจียวอึ้ง เจ้าสำนักมิงสัวถูกลมปราณพญายมของปรมาจารย์โคมแดง ทำร้ายในวันเดียวกับหัวหน้าพรรคยาจกจนบัดนี้ไม่สามารถเคลื่อนไหวคราครั้งนี้โดยสารเสลียง ให้ศิษย์สามมาร่วมการชุมนุม อาวเอี้ยงจื้อฉิวจึงมอบยาเม็ดมรกตศักดิ์สิทธิ์2 เม็ด ต่อเซียวแฉหงแห่งสำนักมิงสัวให้ส่งมอบต่อเจ้าสำนักหมันที่ห้องสงบทางช่วงหลัง หลังจากนั้นนางเฒ่าหน้าเป็นเชื้อเชิญเหล่าเจ้าสำนักออกมาพบผ่าน อาวเอี้ยงจื้อฉิวสองสามีภรรยา ชนชั้นเจ้าสำนักที่เดินทางถึงภูเขาแชเซียมีเจ้าสำนักบูตึงเทียนอิเต้าเจียงเจ้าสำนักง้อใบ ห่วงกงใต้สือผู้โสคงทงโง่เทียนเล้งผู้และผู้รักษาการแทนเจ้าสำนักมิงสัว ชิงลงอึ้ง ชิงลงอึ้งเป็นสื่อตีศิษย์ผู้น้องห้างเจียวอึ้งแต่พลังฝีมือหาเป็นรองสื่อเหียไม่ ระหว่างที่ห้างเจียวอึ้งไม่ทุเลาจากการบาดเจ็บมันทำหน้าที่ดูแลสำนักมิงสัวแทนชั่วคราว ผู้โสคงทงโง่เทียนเล้งอายุกว่า80ยังมีท่าทีคึกคักเข้มแข็งผู้คนที่เดินทางมาคราวนี้นับมันอายุสูงวัยที่สุด หลักวิชาสำนักคงทงตกทอดจากแคว้นใส่หัวภาคตะวันตก แนวทางประหลาดพิสดารยิ่งบุคคลภายนอกยังคำนวณความตื้นลึกหนาบางของมันไม่ออก นางเฒ่าหน้าเป็นกล่าวว่า ยังมีเจ้าสำนักเสียวลิ้มธงเสียงเสี่ยงหยินและกำเอียบรองเจ้าอาวาส ปึ้งคงเสี่ยงหยินคาดว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางมาถึง ผู้โสคงทงกล่าวว่า วันเวลาที่ผ่านมาเก้ามัจจุมารผนึกรวมกำลังสร้างความกริ่งเกรงแก่เราสำนักมาตรฐานไม่กล้าทุ่มเททำลายล้างระหว่างนี้ หมู่มารร้ายล้วนระแวงแคลงใจในตัวปรมาจารย์โคมแดงกลับกล้าอาละวาดเพียงลำพัง ลูบเคราและเอ่ยสืบต่อ การชุมนุมในวันนี้เป็นการผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ100 ปีต่อให้ปรมาจารย์โคมแดง2 คนก็ไม่ต้องกริ่งเกรงแล้วความหมายในวาจาใครเห็นว่านางเฒ่าหน้าเป็น กระทำเกินกว่าเหตุหัวหน้าพรรคยาจกและพวกเคยรับทราบวิชาฝีมือปรมาจารย์โคมแดงมากลับหมกมุ่นกังวล แต่ผู้โสคงทงอายุสูงวัยที่สุดไม่สะดวกกับการขัดแย้งกับมัน วันรุ่งขึ้นศิษย์สำนักต่างๆทยอยเร่งรุดมา มีทั้งสิ้นกว่า500 คนนอกจากชนชั้นเจ้าสำนักและผู้โสผู้ลิ้มพำนักในสำนักที่หลงเหลือแยกย้ายพำนักในกระท่อมมุงจากที่ก่อขึ้น10 หลัง ยามสนธยาภายในสำนักบังเกิดเสียงย่ำกรองระฆังโดยพร้อมเพรียง นางเฒ่าหน้าเป็นนำศิษย์ในสังกัดทยอยออกจากประตูสำนักไป ชนชาวบูลิมในสำนักทราบว่ามีชนชั้นยอดฝีมือรุดมาพากันฮือโหมออกจากประตูสำนักเพิ่งพบว่าเจ้าสำนักเสียวริมกาหมีปึ้งโขงเซี่ยงหยินนำ18 คนมาถึง เจ้าสำนักเสียวริมมีศักดิ์ศรีเกียรติภูมิสูงส่งพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาดแม้แต่ศิษย์ทั้ง18 คนก็เป็นชนชั้นยอดฝีมือถูกขนานนามยกย่องว่าจับโป้ยล้อหัน18 อรหันต์เหล่าเจ้าสำนักพอเห็นเจ้าสำนักเสียวริมมาถึงล้วนกระตือรือร้นพระคนคึกคักมิค่าเจ้าสำนักเสียวริมหน้าเคร่งขรึมกังวลน้อยครั้งจะกล่าววาจา แม้แต่18 อรหันต์ที่ทั้งที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศปีติลิงโลดใบหน้าปราศจากรอยยิ้มแย้มชนชั้นเจ้าสำนักล้วนคลางแคลงสงสัยควรทราบว่าเจ้าสำนักเสียวลิ้มเป็นผู้นำสำนักมาตรฐาน ทั้งเป็นบรรพชิตสูงศักดิ์ นิสัยอ่อนโยนมุทิตาปกติไม่ถือดีในศักดิ์ศรีตนเอง วันนี้ดูจากสีหน้าของท่านแสดงว่ามีความในใจหนักอึ้งเพียงไม่ทราบเป็นเรื่องราวใดรบกวนจิตใจของท่าน นางเฒ่าหน้าเป็นกล่าวว่า เสี่ยงหยินเดินทางมาด้วยตัวเองพวกเราก็วางใจแล้ว เจ้าสำนักเสียวเล่มกล่าวเสียงทุ้มหนัก พรุ่งนี้พวกเรามีแต่ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถหวังว่าพุทธองค์ทรงปราณีช่วยปัดเป่ามหันตภัยครานี้ วาจาพอกล่าวออกผู้คนในบริเวณล้วนแตกตื่นตระหนกฉุกคิดว่าเจ้าสำนักเสียวริมคงพบเห็นทันใด เจ้าสำนักบูตึงกล่าวว่า รู้เขารู้เราต่อสู้คราใดล้วนได้ใช้คนของพวกเราเร่งรุดมาครบกันเพียงไม่ทราบฝ่ายตรงข้ามเชื้อเชิญยอดฝีมือร้ายกาจใดมาบ้าง วาจานี้ทางหนึ่งสอบถามนางเฒ่าหน้าเป็น ทางหนึ่งอย่างดูปฏิยาเจ้าสำนักเสียวริมในความคาดคิดของเจ้าสำนักบูตึงหากเป็นปรมาจารย์โคมแดงลำพังคนเดียวเจ้าสำนักเสียวริมคงไม่หมกมุ่นกังวลป่านนี้ คาดว่าฝ่ายตรงข้ามชักชวนยอดฝีมืออื่นอีกรุดมา และเจ้าสำนักเสียวริมสืบทราบได้นางเฒ่าหน้าเป็นกล่าวว่า ฟังว่าเจ้าสำนักหลายท่านเคยพบพานเทวทูตของปรมาจารย์โคมแดงแต่ฝ่ายตรงข้ามที่แท้มีขุมกำลังเท่าใดยังสืบสอบไม่ทราบชัด เจ้าสำนักบูตึงถามว่า พวกมันพำนักอยู่ที่ใด นางเฒ่าหน้าเป็นหน้าแดงวูบกล่าวว่าปรมาจารย์โคมแดงไม่เคยปรากฏกายมาก่อนไม่ทราบพวกมันพำนักอยู่ที่ใด ผู้โสคงทงกล่าวว่า เช่นนี้เป็นว่าเหล่าเทวทูตของฝ่ายตรงข้ามก็มีร่องรอยลี้ลับยากพบพานหรือ นางเฒ่าหน้าเป่งกระชากเสียงว่า แยแสใยกันว่าปรมาจารย์คมแดงชักจูงผู้ใดมาหรือจะเข้มแข็งกว่ายอดฝีมือทุกค่ายสำนักที่รุดมายังสำนักแชเซียได้ เจ้าสำนักเสียวลิ้มกล่าวแช่มช้า เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนเพียงปรมาจารย์คมแดงก็สุดที่อาตมาจะรับมือไว้ เจ้าสำนักบูตึงใจหายวาบกล่าวว่า เสี่ยงหยินพบพานปรมาจารย์คมแดงแล้วหรือ สามารถบอกว่าเผชิญพบมาและกล่าวได้ว่าไม่เคยพบพาน ทุกท่านล้วนเป็นชนชั้นเจ้าสำนักย่อมทราบว่าความตื้นลึกหนาบางของฝีมือไม่จำเป็นต้องลงมือทดสอบด้วยตนเอง ทุกผู้คนล้วนรู้สึกวาจาของท่านแฝงเลสไนยากเข้าใจ แต่ไม่สะดวกกับการถามไถ่อาวเอี้ยงจื้อฉิว สนิทสนมกับใต้ปุ๋ยเซี่ยงสือใน18อรหันต์รอจนชนชั้นเจ้าสำนักวิสาสะกันก็รุดไปสอหาใต้ปุ๋ยเซี่ยงสือเพิ่งทราบสาเหตุความใน เจ้าสำนักเสียวลิ่มลอบประมือกับปรมาจารย์คมแดงจริงๆแต่ทั้งสองฝ่ายล้วนไม่ได้เผชิญหน้ากัน ที่แท้เจ้าสำนักเสียวลิ่มตอนอยู่บนภูเขาทรงสัวปรมาจารย์คมแดงได้ส่งทูตเสนอเทียบบัตร นัดพบ ปรมาจารย์คมแดงถือดีในศักดิ์ศรีผู้คนที่เดินทางมายังภูเขาแชเซียครานี้ มีเพียงสองคนที่ได้รับบัตรพบนัดพบจากมันหนึ่งคือเจ้าสำนักง้อใบหัวกวงใต้สื่อหนึ่งคือเจ้าสำนักเสียวลิ้มทงเสียงเสี่ยงหยิน เจ้าสำนักเสียวลิ้มเป็นบรรพชิตสูงศักดิ์ฝ่ายตรงข้ามเมื่อส่งเทวทูตมาขอพบท่านย่อมออกต้อนรับตามมารยาท มิค่าทูตของปรมาจารย์โคมแดงแตกฉานวิชาลักขโมยตอนน้อมคารวะต่อเจ้าสำนักเสียวลิ่มลอบขโมยลูกประคำของท่านไป3 เม็ด ลูกประคำพวงนั้นคล้องอยู่บนลำคอเจ้าสำนักเสียวลิ่มมันฉกฉวยโอกาสที่เสนอเทียบนัดพบ หยิบฉวยลูกประคำไป3 ลูกโดยไม่ต้องกรีดสายร้อยขาดสะบั้น มันลงมือว่องไวดุจสายฟ้าปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ ตอนนั้น18อรหันต์ยังไม่รู้สึกสำนึก แต่เจ้าสำนักเสียวลิ่มเป็นบุคคลชนชั้นใดเนื้อมือฝ่ายตรงข้ามไม่ทันกระทบถูกเม็ดประคำท่านก็รู้สึกสำนึก ด้วยพลังการฝึกปรือ ของเจ้าสำนักเสียวลิ่มขอเพียงตื่นตัวขึ้นลมปราณคุ้มครองกายจะแผ่ทะลักออกฝ่ายตรงข้ามแม้ไม่เสียชีวิตก็ต้องรับบาดเจ็บสาหัสมิค่าเพิ่งตื่นตัวขึ้นข้างหูได้ยินซุ้มเสียงตื่นดังว่า ชนชั้นเจ้าสำนักเสียวลิ่มกลับคิดลงมือต่อผู้เยาว์คนหนึ่งหรือ เจ้าสำนักเสียวลิ่ม งงงันวูบร้างลมปราณคุ้มครองกายไว้ พริบตานั้นเทวทูตปรมาจารย์โคมแดงก็หยิบฉวยลูกประคำทั้งสามเม็ดไป หลังจากนั้นเจ้าสำนักเสียวลิ่มค่อยบ่งบอก 18 อรหันต์จึงทราบได้ ตอนนั้นพวกมันกระทั่งสุ้มเสียงยังไม่ได้ยิน นี่เป็นวิชากำลังภายในสุดสูงของแนวทางอาธรรม เรียกว่าเทียนซุ้งถ่วงอิม อำพรางฟ้าถ่ายทอดเสียง คลับคล้ายวิชาส่งเสียงทางลมปราณของฝ่ายธรรมะ เพียงแต่วิชาส่งเสียงทางลมปราณสามารถเข้าหูคนข้างเคียง วิชาอำพรางฟ้าถ่ายทอดเสียงเพียงกล่าวให้คนคนเดียวได้ยินโดยเฉพาะ เจ้าสำนักเสียวลิ่มแม้เคยได้ยินวิชาธรรมนี้มา นับเป็นครั้งแรกที่เผชิญพบด้วยตนเอง ด้วยศักดิ์ศรีและพลังฝีมือเจ้าสำนักเสียวลิ่มกลับเบิกตาดูเทวทูตปรมาจารย์โคมแดงหยิบฉวยลูกประคำทั้งสามเม็ดไป นับเป็นเรื่องเสื่อมเสียน่านัก ไต้ปุยเซี่ยงซืออธิบายว่า บุคคลที่ใช้วิชาอำพรางฟ้าถ่ายทอดเสียงกล่าววาจากับซือแป๋เจ้าสำนัก ย่อมเป็นปรมาจารย์โคมแดง หากแม้นไม่ใช่เป็นบุคคลที่มันเชื้อเชิญมา ก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวแล้ว พอถอนใจแล้วเอ่ยสืบต่อ ก่อนหน้านี้วงนักเลงร่ำลือว่าปรมาจารย์โคมแดงมีฝีมือร้ายกาจปานใดพวกเราไม่เชื่อถือสนิทใจ บัดนี้ดูจากสภาพการพลังฝีมือมันสูงล้ำเหนือความคาดคิดของพวกเรามากนัก เอาเอี้ยงจื้อสิวครุ่นคิดขึ้น มิน่าเล่าเจ้าสำนักเสียวลิ่มจึงหมกมุ่นกังวลปานนั้น 18 อรหันต์พลอยบังเกิดความท้อแท้ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ขบคิดถึงตอนนี้จิตใจพลอยหนักอึ้งตึงเครียดขึ้นมา